พี่จะเอาหนูสาโคเลยเหรอคะ
เออ
โคละสี่พานะ สาโคโคละสี่พา ถ้าสาโคก็หมื่นสอแต่ถ้าขี้ไปทีทีละสอพา สอพาเท่ากับโหทีก็หมื่นสอ สาโคโหทีสี่พาสอพาโหทีสาเดี๋ยวหนูไปเอาเครื่องขี้เลข
ไม่ต้อง ไม่ใช่ใกล้ล่าลัดวัดวัดปลาตาดล่ะเด็กตกกินกู ไม่ต้องกินเล็ก
ตกลงแล้วนะ
เออ พวกเราหุ้นกันตัวคนละเจ้พันนั่นมากูมาสองพันห้านี่ ใช่กูอยู่หลังเพื่อนกูอยู่จุดรับน้ำอ่ะ กูสู้อยู่หน้ากูเทียบเทียบนะ มึงก็รู้ถึงเวลาท่วมปากนั่งเพน กูสองพันห้าก็พอ